ฮัลโหล 안녕하세요 你好 สบายดีจ้า วู้พบกับของเล่นมากมายเลย เป็นของเล่นใส่ถ่านทั้งหมดเลยนะจ๊ะ จะมาดูตัวอะไรกันก่อนดีกว่า เอ๊ะ เปิดกล่องดีกว่า เปิดกล่องก่อนแล้วค่อยชวนตัวอื่นมาเล่นด้วยกัน ตัวนี้เป็นตัวอะไรเอ่ย รู้จักไหม นกฮูกนั่นเอง เอ้า ทำไมหงายหลังเนี่ย ทะเดโอ้โห หน้าตาน่ารักเลย D E F G เป็นนกฮูกชนถอยนะจ๊ะ มาพร้อมกับเสียงเพลงและก็พือปีกได้ แล้วเราก็มีวัวสองตัว เป็นสีเขียวและสีขาว โอ้ มาถึงก็ร้องมอมอโชว์เลย พร้อมหรือยัง เราจะมาเดินคู่กันเลย แข่งกันดีไหม ไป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  โอ้ยสีเขียวก็เข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ ข้าววัวนะจ๊ะน้องๆ ว้าว มีน้องหมาตัวนี้ Red Dog สุนัขสีแดงยกหางขึ้น มันก็จะวิ่งแบบนี้เอง เห่าด้วย โอ้ ตัวนี้ก็วัวเหมือนกันนะ เมื่อกี้เราไปวัวสองตัวใช่ไหมสีขาวกับสีเขียว อ้าว ไม่ติด มาแล้วจ้า ขาวัว ตัวนี้วัวยกขาได้พะงึกพะงึกหัว แล้วพร้อมกับเสียงเพลงจีนนะ มาแล้วตัวสุดท้ายก่อนจากกันไป ปลาดาวนั่นเอง starfish ปลาดาวยิ้มแฉ่ง ปลาดาวอยู่ที่ไหนเอ่ยน้องๆรู้ไหม อยู่ที่ทะเลไง ดูสิเสียงยังกันอยู่ในท้องทะเลเลย bye bye แล้วพบกันใหม่นะจ๊ะ bye bye